ที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเฟสที่สองเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะอะไรดีเราจะเกณฑ์อาหารเพิ่มไหมตอนนี้ตังเรามีพันสามนะทุกคนโดยการสุ่มไข่ฟองที่แพงที่สุดเลยนะกันนะครับผมสี่ร้อยกว่าบาทกดเลยเรามีตั้งพันสาม วินี่ก็ไม่แย่นะทุกคนไม่แย่ก็บ้าละเปอร์เซ็นต์ตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเลย อีกฟอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ขอแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆกว่านี้ได้ไหม ได้ไหม กูแค่ขอ มึงให้กูมาเลยเหรอตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยหูสามเปอร์เซ็นต์โอ้ my god เราจะเอาจอมเวท Lightning Mage อุ้ยวงโคตรกว้างดูดิ โหวงการโจมตีโคตรกว้าง โอ้โห เอา มันบุกบ้านเลยเหรอ โอ้เราเสียเวลากับ